จะกล่าวข้อแม่ไม้ที่ยังงามอายุ30 เศษอยู่นอกเขตที่เจริญ เอ้ยบ้าว่าจนเกินเหลือ มีลูกชายไกลวัดที่ดินนวลเหนือที่บอกเลือปีไกล ที่แม่ให้เศร้าสวง ผัวมาแยกแอกต่างรักกักสะบันมาจากกันนานนัก เอ้ยบ่าวชายเอ้ยพี่ตั้งรักตั้งห่วง คำสัญญาของผู้ชายในเธอบอกว่าไม่ลวงเหมือนตำบวงผู้ก่อ มาว่าแบบก็ตี ตั้งแต่ซอยเป็นไม้รายกูอยู่กับลูก ตั้งแต่ซอยมีตองแล้วเธอก็ต้องซอกเจ้าคนหรือเจ้าเลี้ยงตอง เอ้ยซอยเอ้ยตองมัดสี น้องเป็นยิ่งเหล่าไม้พัวชัวตาปีเกิดเป็นสตรีแสนยาก หากลืมตน จะกลับเป็นเจ้าเหมือนกล่าวล้างนิยาว่างยาไม่ จะกลับเป็นเจ้าเหมือนกล่าวล้างนิยาว่างยาไม่ตายตายแล้วเกิดไม่ มาว่าไปสักร้อยอน เป็นสัตว์แล้วจะจำด้วยคำคนรักษาตนสงวนตัว บางทีจะได้ผัวดี ตั้งแต่ซอยเป็นไม้แล้วไรกูอยู่กับลูกใจปั่นผูกแต่จิตแปดสามอง นี่นะเธอตั้งสองสี ลูกคนปีนี้หรือชื่อมานีประพฤติดีสงวนตัว หัวเธอกามิเก นูมานีพี่ชายเธอกาไม่ดื้อมานัดหรือน้องเบา นัดเออหนุ่ยเป็นเจ้าสาเน่ พี่ทำงานคนเดียวแล้วนัดเที่ยวแกชอบไปจริงๆนัดจีบหญิงกะแกง แม่ตักเตือนและเจ้าแต่ไม่ยอมมาก้าวแกว่าแม่นี้ไม่รัก หนุ่ยแม่มาก็แม่ง ชอบคบเพื่อนนิยมพรรคพวกนักเลง ชอบทำเบงชอบเย้ย เจ้าอย่าไปลืมนะ บ่าวมณีสุภาพนี่กะเข้ามากราบแม่ บ่าวมณีสุภาพนี่เข้ามากราบแม่ แม่แต่ช่วยบอกที ก็เพราะมันมีปัญหา อยากรู้เรื่องทรงฤทธิ์ผู้บิดาผู้ก่อเกิดกายาของลูกอยู่ปราใด แม่ครับ แม่กรุณาบอกลูกเถอะนะครับแม่ ว่าพ่อของลูกน่ะเป็นใคร พ่อของลูกอยู่ที่ไหน แม่อย่าปล่อยให้ชาวบ้านประจันตคามเขาเหยียดหยามลูกอย่างนี้เลยนะครับแม่ เดี๋ยวนี้พี่น้องชาวบ้านประจันตคามก็ชวนกันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแซงแซ่ว่ามณีน่ะมนัสเป็นลูกชู้ที่ไม่รู้จักพ่อ แม่บอกลูกเถอะนะครับ ลูกจะได้ไปบอกกับชาวบ้านประจันตคามได้ ว่าลูกน่ะก็มีพ่อ มณีก็มีพ่อ มนัสก็มีพ่อ แม่บอกลูกเถอะนะครับ มณีจ๊ะ ครับแม่ มณีไม่ต้องถามเรื่องแบบนี้กับแม่ไม่ได้เหรอลูก ทำไมล่ะครับแม่ แม่อย่าร้องไห้สิครับ ลูกถามเรื่องนี้กับแม่ แม่ลำบากใจนะจ๊ะมณี
ทำไมแม่ไม่ยอมบอกพี่นีสักทีล่ะครับแม่ พี่นีนะเฝ้าถามแม่มาเป็นเวลา 10 กว่าปีแล้วที่มีแบบพี่นีพยายามถามมา แม่ก็ไม่เคยบอกว่าพ่อของเราเป็นใคร พ่อของเราอยู่ที่ไหน แม่บอกสักทีเถอะแม่ ว่าพ่อของเราอยู่ที่ไหน พ่อของเรารวย พ่อของเราจน ถ้าพ่อของเราจนนะไม่ต้องบอกผมก็ได้ แต่ถ้าพ่อของเรารวยนะขอให้แม่บอกผมด้วย ผมจะได้ไปขอรถ ขอตังค์พ่อมาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน พ่อของเราเป็นใครพ่อของเราอยู่ที่ไหน แม่บอกทันทีแต่แม่ ว่าพ่อของเราอยู่ที่ไหนพ่อของเรารวยพ่อของเราจน ถ้าพ่อของเราจนนะไม่ต้องบอกผมก็ได้ แต่ถ้าพ่อของเรารวยนะขอให้แม่บอกผมด้วยผมจะได้ไปขอรถขอตังค์พ่อมาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน
อันแล้วเขากับเปรตอยู่วันนั้นแล้วเรื่องไอ้นัดแล้ว ท่านก็ว่าแล้วว่าตาว่าพอก้องเขา จนไม่ต้องบอกเขา แต่ว่าตาพอก้องเขารวยให้บอกเขากันเขาไปก็ตังพอก็มาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันอ่ะแล้วก็จะเอาไปอยู่แล้วกับรถเครื่อง ไอ้ดีได้วีอาเอ้ย ได้ ยี่ห้อดังๆมาสักกันเหรออาเต้ย ทำไมหมดมันวายหนัดไม่ลบรุ่น แล้วก็บิดเช้งว้าวว้าวว้าวมันก็ว่าน้นทางน้นพอก็คุดมาคนเดียวแบบนั้นแหละ แล้วตายไอ้หนัดหนังกับรถแล้วไอ้มานุยเขาหนังตายแล้วเต้ยอะไร ยายเล่ไอ้นุยแล้วก็ไม่ใช่ก็เจียมตัวว่าตัวเองแกอีเก้าโลงอยู่แล้วปะ เราก็ตำเอวตองแต่งตองแต่งตองแต่งถ้าพอรถเลี้ยวไอ้หนุ่ยก็เลี้ยวตามพอรถเลี้ยวไอ้หนุ่ยก็เลี้ยวตาม อ่ะ เราปูเตื้อหนุ่ยไม่จะว่าเจียมตัว อายุปูนนี้แล้วเจ๊เทปเลือแล้วจีบเด็กนักเรียนจีบเด็กซี่ราดมาแล้วเจ็บจีบเด็กกันยานี่ด้วยนะอะไรเขาก่อนก็เบลอก็ปลำมาแต่ จีบแต่นักเรียน จีบแต่เด็กผ่านนิด จะไม่มีข้าวไม่มีข้าววันไหนแกอีข้าวโลกเลยยังแต่จีบเด็ก ให้เด็กเอากูที่อ่ะเราเด็กน้อยเดียวละพอที่ เมียไอ้นู่นเลยมันจะมันกินเกล็บเมียมันกินข้าวมันจะกินลูกรัง มึงจำไว้ด้วยกัน นะ เอจูอีจ้าเราบ่ดูเราอ่ะบ่ดูรู้ว่าเรามาดว่าดู มาดแล้วก็มาดสักบายไม้สักบาท จนนี่ก็
เอ๊ะแปลกเก่งนะเวลาจนไม้ตังนะ
อ๋อมันแหละไม้ตังอะไรเวลาจน
เวลาจนแหละไม้ตังเวลาไม้ตังจนเก่งนะ
อ๋อมันแหละ
แปลกมึงเล่
เดี๋ยวมาต้องแปลกร้อยไหม
แล้วใจแกมึงแกไม่จีบยิงกูไม่ได้ถึงกูไม่ได้ปุ๊บในเรื่องยิงกูเจียดไม่ได้พอเจียดปุ๊บว้าวเจียดปุ๊บว้าว กูนี่กูดับรองได้เลยนี่ว่าถ้าว่ายิ่งก้าวมาแล้วกูจีบนี่กูกาต้ากาต้ากูเจ๊กเนียนไปตั้งป้าแล้วหรอกกู มึงนี่ถ้าว่าก้าวแก่ยิ่งไม่ได้กูขนาดจนมันยนไม่ดันอยู่วันนี้แล้วกูไม่ได้กูไม่ยอมนี่เรื่องยิ่งกูต้องมานำหน้า
กูไม่เอาแล้วลาบแล้วไอ้เรื่องยิ่งนั้น
ใครลาบใครเรื่องยิง
ไม่เอาแล้ว ชาตินี้ตั้งชาติกูก็ลาบก็บานกับว่าผู้หญิงช่วยในเมืองไทยนี่ผู้หญิงช่วยแล้วมักจะไม่ค่อยได้เรื่อง
เอาใครเล่งที่ออดละเตงมึงเล่งมันนั่นผู้หญิงช่วยแล้วเป็น เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้ประดับจาด
กูไม่เอาแล้ว เมื่อสมัยนั้น อาทิเตกาเล
มึงไม่ต้องเหล่าไอ้เนียนจ้ะ
เมื่อสมัยนั้นสมัยกูเบาๆสมัยนั้นกูเป็นนักร้องดังเหรอ
มึงนี่
กูแกล้งเอกชัยกูเลยเอกเถง สมัยนั้นเอกเถงดังมากองอาหารก็เชิญกูมา ร้องเพลง พอกูขึ้นไปร้องเพลงจบมึงเชื่อไหมความล่อของกูสมัยนั้นมีจดหมายจากผู้หญิงเลยขึ้นไปหากูเลยว่าพี่เอกเถงขาร้องเพลงเสร็จแล้วลงมาน้องสักเดียวนะครับ
ดีใจมึง
เอาดีใจแล้วก็มั่งแล้วคนยิ่งชวนไปนั่งแกโตก็ไม่ดีใจกูพอร้องเพลงปุ๊บพลูดเปล่าไปทันที ไปหาโมยิ่งทันที แล้วแม่เอ้ยไอ้นู่นหน่อยแกพอไปตึงเห็นแกมันอายลักษณะไอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขี้เอา
ขี้อายเด้ง
ขี้อายนั่นแหละ ลักษณะขี้อายเนียมเจียมตัวพอกูไปตึงหนังแทนที่อีแรงกับกูเคียนใช้ดาดมาเชิญหนังตาปีขา
ใช่ต้องเขียนใส่ดาด
ไม่รู้แหละมึงฟังก่อนตา ก็พอเคียนใส่ดาดพังไปกูกันหนังพอหนังก็จิบเบี้ยกันคนละแก้ว ตั้งคนตั้งเมาตั้งคนตั้งมึนพอแหล่หน้ากันสักที กูว่าเช็คบิลนะน้องบอกบอยเช็คบิลเช็คบิลได้แล้ว
มึงบอกบอยเช็คบิล
กูบอกบอยเช็คบิลพอบอกบอยเช็คบิลพอบิลมาถึงโตทันทีพอกูควักตังอีผู้ยิ่งตบมือกูพับพับทันที
ใช่ตบมือเลย
ตบให้กูยุดเลยว่ามั่นใจเองว่านั่นน่ามึงเล่นะผู้ยิ่งสบายโอ้ยอย่าละกะกูไอ้ไรแกมันโชคดีปะนั้นนึ่งพอผู้ยิ่งช่วยซ่องมาถึงใจกวางเหล่ากูดีใจ
แล้วไปไหน
ไปโรงแรมแล้วทีนี้
ป้าไปโรงแรมไหน
ป้าไปโรงแรมนัวตักซินนู่นเลย
แล้วใครแกป้าไปตักซินนะ
อ๋อมันจำเป็นแหละเนาะไอ้นู่นหน่อยบอกว่าโรงแรมตักซินนั่นมันพิเศษดีว่าเพื่อนเวลาอาบน้ำแล้วฟักบัวลดใจหัวได้นะไงนั่น
พอที่พอที่ แล้วทีนี้ล่ะ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็ป้าเข้าโรงแรมแล้ว จัดการเปิดทีวีเล่นนั่งที่เขาใช้ทางทีวีแต่โรงแรมตักซินไม่นั่งเอกแต่ว่านะ ใช่นั่งไงกูเลยเรียบร้อยกูก็รูปยาพยายามเล่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติผู้ยิ่งก่อนกูต้องอาบน้ำก่อน
มึง
เสร็จแล้วกูก็พอรูปยามดมวนเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บปลัดปลาก้นนู่ออกมา7 ตัวนอนตาอยู่บนเตียงอย่างดี
แล้วคนยิงอ่ะ
คนยิ่งนั่นแหละมึงเล่นะตรงนี้มันก็ว่าความเนียมให้กูก็เนียมให้นะแต่ว่าไอ้ช่วยกันช่วยไอ้นู่นหน่อยพอทอดปลาทอดเรือหนงปลาโจมอกอย่างเดียวเลยไอ้ยละก็นมช่วยมึงเกี่ยวตะตูดอ่อนตั้งรถเกลืองได้จ้ามกันมึงแกเลยแกความงามของมันนะ
ยิงงั้น
ว่ายิงกันเลย แต่ไม่ยอมแรงกับกู มึงเลยเดี๋ยวก้าวห้องน้ำอาบน้ำสาสาสาอยู่2 ชั่วโมง24 นาทีกับ3 จุดอนุมึงเลยนะ
วะ เสร็จแล้วก็พอออกมาจากห้องน้ำมันก็ถึงลงนอนกูก็กลวมปลอมทันทีกู ทันทีเลยนี่ ตั้มเลย กูก้าวท่วมทันทีเลย พอก้าวท่วมเนี่ยกูกระจูบกูก็ใส่ ไอ้ยละก็ไหลมาตั้งแต่ปาก mouth to mouth เกิดขึ้นช่วงนั้นเองมึงเชื่อไหม ไอ้ไร mouth to mouth mouth to mouth คือปากกับปากปากประกบปากจูบกันพรวดกัน มึงคิดแล้วว่าจักไปจักมาเมื่อกับเวยพอเยียวิลุดมาตั้งพอปานนั้นแล้วมึงกินอะไรกันดูดกันบล็อกไปบล็อกมาบล็อกไปบล็อกมาบอยมาขอตู้สองคน ใช่บอยมาขอตู้ใช่เขานึกว่าจูบอยก้มกันเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้กูก็ใส่มาใส่ลงมาข้างหลังเรื่อยๆไอ้นู่นหน่อยโอ้ ใช่ละ มึงเชื่อที่แต่พอป้าก็นู่นลุดชินข้างหลังอย่างเดียวว่าหนูหน่อยโอ้ ใช่ละเต้าโตเต่าหน้าแข็งเลยหนูหน่อย กาเต้ยเลยกาเต้ยแล้วพอกูวิ่งออกมาบักตู้เสียงผีก็เถงขากลับมานี่ละก็กลับมานี่ละก็ กูมึงแหละที่เรากูวิ่งไม่มีกิจชีวิตพอออกมาถึงนี่มาข้างหน้าโตสนุกมาถึงพบกับคนหนึ่งเรา นั่นแกมันโชคดีนะเด็กนะว่าโชคดีมึงแหละมาพบกับคนหนึ่งเราพอมาถึงพบกู สวัสดีค่ะพี่เอกเถงค่ะน้องจำพี่เอกเถงได้น้องเคยเห็นพี่เอกเถงในเตารีดค่ะในทีวีในทีวี กูแม่เอ้ยแม่อะไรแกมันหวาดหน้าปัดนั่นแม่มาปอบยิ่งคนหนึ่งเรา แล้วจึงทีนี้มาปอบยิ่งคนหนึ่งแล้วตั้มเลย กูถ้ามาน้องไปไหนล่ะน้องน้องมานอนรองมายืนรองให้อยู่ไรเราที่ไปไหนไม่กลับไปรับไปนอนเรียก บอก น้องมาไม่บานนี้ไปจังหวะวันนี้อ่ะอะไรก็มันโจกดีนะหนูมึงเล่แกความโจกดีของกู เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกูก็ตั้งใจว่าวันนี้กูมีตังมา800เลือกาวว่าควันนี้เท่านี้ประวัติรวยเลยมึงลองนึกเล่น ก็พาไปถึงกินข้าวต้ม ป้ากินข้าวต้มพาไปกินข้าวต้ม พ่อพาไปถึงกินข้าวต้มมึงคิดแล้วว่าความประหยัดของผู้หญิงสั่งข้าวต้มมาถ้วยเดียวข้าวต้มกุยค่อยเค็มมาสีกเดียวมึงเลย ความแก่ประหยัด กูสั่งกับข้าวแม่กูสั่งนั่นเนี่ยเมียกูผู้หญิงแบบนี้แหละเดี๋ยวน่าจะเอาจะเป็นเมียดิมึงเล่ สั่งก็เค็มมาจานเดียวพอกินข้าวอิ่มน้ำเรียบร้อยแล้วกูก็กล่าวว่าพยายามอีหมอมเบี้ยตะกวด มึง ไว้หมอมเบี้ยตะกวด ประวัติสั่งว่าเอาเบี้ยมาไหมล่ะน้องมันบอกอย่าปักเปลืองเลยน้องอย่าเอาปักเปลืองเลยพี่เตง เอาเบี้ยมามันเปลืองเปล่าๆแล้วจึงไอ้เนี่ย กูก็เค้นไปเค้นมาพยายามสันว่าให้มันได้เบี้ยตะกวดถ้าพอได้เบี้ยตะกวดมันเพื่อพอตาแดงๆมีอารมณ์มันได้เจ้าละเมาก็ต่อเดี๋ยวเจ้าไอ้นี่ว่าแบบนั้นเลยอ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกูก็เค้นไปเค้นมาเค้นไปเค้นมาครับได้สั่งเบียร์มากวดรินให้มันเต็มแก้วปริมๆเมื่อในฮอกก้องกูรินไว้ครึ่งเดียว ได้แต่มันนะอ้อปลุกอารมณ์เป็ดมันก่อนเลยอ่ะ ก็พอกินกันไปกินกันมาตาเริ่มแดงกล้องเล่มึงเล่กูเล่มึงเล่กู ผู้ยิ่งกว่านั้นมาถึงกระสิบเกะกลางหูกูเลย กระซิบแบบเลยดิ พี่เอาอีกขวดก่อนมาว่าเริ่มอาดแล้วทีนะ <laughs> เริ่มอาดเริ่มอาด ก็อีกขวดก่อนมาตั้งว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วอีเปรตพอกินแล้วติดลม ที่นี่กูว่าเอามาปลื้อสั่งใหม่สักขวดก่อนได้พอสั่งขวดตีซ่องมากูก็พอรินเบียร์มาเซ็ตกูก็ยกขึ้นไปเหี่ยว พ่อยกขึ้นไปเหี่ยวกลับมาอีกทีหนึ่งไอ้นู่นหน่อยเบียร์ตังอยู่แล้วซ่องลังเป็ดไรซ่องเตผลไม้รวมอีก3-4 เต เด็กเรียกเด็กมาเช็คบิลเหยียดแหมหล่อก็ไป800ว่าเลือตัง20 บาทพาไปไหนแล้วทีนี้มาไม่โรงแรมแล้ว แต่ตั้มไปจากวาวอะไรอย่างนั้น นั่นตั้งแต่นั้นแหละกูลาบเลยลาบตายไอ้กี้กูไม่เอาเลย แต่ทีนี้ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วเรื่องจริงนี้ไม่เอาแล้ว เสียงนั่งต้มร้อยแล้วเว้ย โอ้นั่นเสียงไอ้ห้ามออกแล้วละล่ะหนาต้มนะ นี่แหละนั่งต้มกับเหมือนกูนี่แหละ เจ้าจูที่อยู่ไปนี่ไม่ใช่ไปไหนมาอันนั่งต้มไปไหนมาไหนนะอยู่ป่าเครื่องแจ้งก้อยไปกันเลยไอ้ไรละเครื่องแจ้งก้อย เมียแล้วมึงแหละแต่ไปได้มาได้เมียว่านั่งกุ้มกุยตุ้มกุยกุ้มกุยอยู่กลางๆตัวนั่นแหละนั่นแล้วก็เรียกว่าเครื่องแจ้งก้อย เอาแต่ตากล้องรังเครื่องแจ้งก้อยรังแล้ว มึงนี่กูแหล่ๆเปลี่ยนว่ากูจริง
มณีและมนัส ไม่ใช่แม่ไม่รู้จักพ่อของลูกหรอกนะ แม่รู้จักเขาดีแต่แม่ไม่สามารถที่จะบอกลูกได้ บอกไปก็ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกเพราะแม่น่ะตาบอด ถ้าแม่ตาดีๆเหมือนอย่างวันก่อนแล้วถ้าที่ลูกวอนถามแม่จูงมือแม่จะจูงมือลูกไปถึงจมูกของพ่อของลูกแล้ววันนี้คือพ่อของลูก แต่ที่นี่แม่ตาบอดแม่บอกไปก็ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
อ๋อนี่ถ้าแม่ตาดีๆแล้ว แม่จะพาลูกไปพบพ่อใช่ไหม
ใช่จ้ะ
งั้นผมจะขอกราบลาแม่วันนี้เลยได้ไหม
ถ้าจะไปไหนเหรอ
ผมต้องการอยากจะออกไปหายาเพื่อมารักษาแม่ เผื่อตาของแม่หายแล้วแม่จะได้พาผมไปพบพ่อไงล่ะครับ แล้วก็มนัสก็จะได้ขอเงินพ่อซื้อมอเตอร์ไซค์ด้วย
มันไม่หายใช่แล้วเหรอลูกตาของแม่มันบอดมาหลายปีแล้ว
แต่แม่อย่าลืมนะครับแม่ว่าสมัยนี้ เครื่องมือของแพทย์เขาทันสมัยแพทย์เดี๋ยวนี้แพทย์ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเก่งเขามีความเก่งกล้าสามารถแม้กระทั่งหัวตับหัวใจอะไรเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะฉะนั้นตาแม่บอดอย่างนี้ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ล่ะครับ ไอ้เรื่องตาบอดหรือไอ้เรื่องหัวจิตหัวใจนะเปลี่ยนกันได้ในเรื่องนี้ผมเชื่อแหละพี่มณีแต่ว่าไอ้นายแพทย์มันจะมาทำให้เราได้ยังไงเพราะแพทย์สมัยนี้เขาเห็นกับเงินเห็นกับตังค์ มันเปลี่ยนไม่ได้มันทำไม่ได้ไอ้เพราะเรามันเป็นคนจน ไอ้เรื่องนั้นก็โตของมัน ไอ้ของไอ้นี่หนูก็ถูก แต่ของไอ้นัทน่ะก็ถูก ถูกเหลือไป เพราะว่านายแพทย์ถึงว่าจะรับประกาศนียบัตรว่าเป็นแพทย์มาแล้ว จะปฏิญาณตัวมาต่อหน้าประกาศนียบัตรว่าแล้ว ว่าเราจะอุทิศตัวเป็นบุคลากรของชาติที่ดี จะทำตัวเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว จะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ก็จริงอยู่ ไอ้เรื่องนั้นกูไม่เถียง แต่ว่านายแพทย์สมัยนี้มึงแล มึงลองคิดแลให้ดีว่าบางคนไปหาหมอเหมือนกับหาเทวดา แต่ว่าบางคนไปหาหมอเหมือนกับหาหมาบ้าแง่งออกมานั่นแหละ คนสมัยนี้ หมอสมัยนี้ มึงลองนึกแลให้ดีไอ้หนูด้วย ฮะ มึงลองคิดแลให้ดี แพทย์สมัยนี้ หมอสมัยนี้ โรงพยาบาลบางแห่ง ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกับเหมือนโรงฆ่าสัตว์เสียแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้กูคิดว่า การที่จะไปหาหมอแผนปัจจุบันกูคิดว่าไม่ได้ผล
เอาก็หาหมอแผนโบราณกันเลย
แผนโบราณปักไปหา ไอ้ตาบอดตาอะไรปะนี่รักษาพรือไอ้ การรักษาตาบอดได้แผนโบราณก็ไม่พักมีแผนแพทย์ปัจจุบัน แผนปัจจุบันขึ้นมา มึงต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้
อ๋อ แพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนโบราณรักษาตาบอดไม่หาย
รักษาพรือไอ้ แต่ว่าถ้าตาแดงตาเป็นต้อ น้ำในยอดกลอ อันนี้น้ำในยอดกล้ากูก็รักษาให้ มันเป็นเรื่องธรรมดา ปกติธรรมดา
แต่ว่าเท่ง สมัยนี้มันต้องให้เข้ายุคเข้าทันสมัย
เข้ายุคเข้าทันสมัยเลย
แพทย์แผนโบราณหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ มันเปลี่ยนไปตามยุคตามเหตุการณ์ตามแต่ไอ้มันทันสมัย แพทย์ในแผนปัจจุบันมันก็ต้องการตังค์ เพราะเศรษฐกิจปัจจุบันมันรัดตัว มึงเข้าใจไหม